เกษตรยุคใหม่ ตอน ปลูกถั่วลันเตากันดีกว่า สวัสดีค่ะ รายการเกษตรยุคใหม่วันนี้ จะพาชาวเกษตรกรทั้งหลาย มาทำความรู้จักกับพืชที่มีชื่อว่า ถั่วลันเตากันค่ะ เพราะเจ้าพืชชนิดนี้เรียกได้ว่านำมาบริโภคก็ให้รสชาติที่อร่อย หรือปลูกเพื่อเอาผลผลิตไปขายก็ได้เงินเข้ากระเป๋าอีกด้วย แต่เอ๊ะ วิธีการปลูกและการดูแลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ ถั่วลันเตาจัดอยู่ในตระกูลถั่ว มีถิ่นกำเนิดแถบประเทศเอธิโอเปีย ต่อมาแพร่กระจายปลูกในแถบเมดิเตอร์เรเนียน และเขตอบอุ่นต่างๆของโลก ถั่วลันเตาเป็นพืชฤดูเดียว มีใบแบบสลับ ปลายใบเปลี่ยนเป็นมือเกาะ และการเจริญเติบโตแบบพุ่ม หรือขึ้นค้าง อาจมีเฉพาะบางพันธุ์ที่มีมือเกาะ ใบมีสีเขียวอ่อนถึงสีเขียวเข้ม ลำต้นเล็กเป็นเหลี่ยม รากเป็นระบบรากแก้ว ดอกเป็นดอกสมบูรณ์เพศ ผสมตัวเอง ถั่วลันเตาเป็นพืชผักชนิดหนึ่งที่มีบริโภคในบ้านเรา แต่ไม่ค่อยมีจำหน่ายมากนักในท้องตลาด ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าถั่วลันเตาเป็นพืชที่ค่อนข้างปลูกยาก และต้องการการดูแลรักษาและเอาใจใส่มาก ถั่วลันเตาทั้งฝักมักกินแบบผัด จะผัดกับเนื้อสัตว์ที่เราชอบ อย่างหมู กุ้ง ไก่ หรือผัดน้ำมันหอยเปล่าๆก็รสดีทั้งนั้น เมล็ดถั่วลันเตาต้มสุก มักนำไปเป็นส่วนผสมของสลัด หรืออาหารฝรั่งมากกว่าจะนำมาทำอาหารแบบไทย เนื่องจากถั่วลันเตาเป็นพืชตระกูลถั่ว พืชตระกูลนี้เป็นพวกที่ได้รับสัมปทานโปรตีนมาจากธรรมชาติ แต่ไม่ใช่มีแค่โปรตีน ยังมีกากใยอาหารที่เป็นไฟเบอร์ วิตามินซี แคลเซียม และฟอสฟอรัสในปริมาณสูง แต่ก็นั่นแหละ วิตามินซี มักหายตัวไปหากถูกความร้อน ดังนั้นจึงควรผัดแต่พอสุกก็รับประทานได้แล้ว กากใยอาหารในถั่วลันเตาช่วยให้ระบบย่อยอาหารเป็นไปตามปกติ รวมไปถึงการขับถ่ายที่สะดวกสบายและเป็นเวลาเวลา แม้ว่าถั่วลันเตาจะให้สารอาหารต่างๆ และเส้นใยอาหารมากก็จริง แต่หากจะให้ดีควรรับประทานผักที่หลากหลาย เพื่อจะได้รับสารอาหารและเกลือแร่ต่างๆ อย่างครบถ้วน ประเภทของถั่วลันเตา ถั่วลันเตาแบ่งเป็นสองชนิดคือ ชนิดที่มีฝักเหนียวและแข็ง เมล็ดโต ในต่างประเทศปลูกเพื่อรับประทานเมล็ด ส่วนอีกชนิดหนึ่งนั้นมีเมล็ดค่อนข้างเล็ก ปลูกเพื่อรับประทานฝักสด ฝักมีขนาดใหญ่ มีปีกฝักสีเขียว ส่วนถั่วลันเตากินฝัก ฝักอ่อนมีรสชาติหวานกรอบ ซึ่งเป็นลักษณะจำเพาะ ถั่วลันเตากินฝักแบ่งเป็นสองพันธุ์คือ พันธุ์ฝักใหญ่ กับพันธุ์ฝักเล็ก เป็นที่ทางราชการได้ทดลองปลูกแล้วว่าเป็นพันธุ์ดี และดำเนินการส่งเสริมอยู่ในขณะนี้ คือพันธุ์ฟางเจ็ด ซึ่งเป็นพันธุ์ฝักใหญ่ ส่วนพันธุ์ฝักเล็กก็คือ เอ็ม เจ สิบสอง และ เอ็ม เจ ห้าสิบห้า ซึ่งทั้งสามพันธุ์กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นผู้คัดเลือกและปรับปรุงพันธุ์ขึ้น โดยมีเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรคอยให้การแนะนำอยู่อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้เพื่อให้เมล็ดพันธุ์ที่ผลิตได้มีคุณภาพจริงๆ ฉะนั้นหากเกษตรกรสนใจพันธุ์ถั่วลันเตาดังกล่าว ก็อาจติดต่อโดยตรงกับกลุ่มเกษตรกรที่อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ประโยชน์ของถั่วลันเตา ปัจจุบันนี้มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ค้นพบฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของถั่วลันเตาว่าช่วยลดไขมันและคอเลสเตอรอลในเลือด นอกจากนี้ถั่วลันเตานั้นอุดมไปด้วยโปรตีน โฟเลต วิตามินซี เบต้าแคโรทีน โพแทสเซียม แมงกานีส และใยอาหาร ซึ่งสามารถดูดซับสารพิษและไขมันในร่างกายได้ โดยจะกำจัดของเสียเหล่านั้นออกมาพร้อมกับอุจจาระ วิตามินซี โฟเลต และเบต้าแคโรทีนในถั่วลันเตานี่เอง ที่เป็นตัวช่วยต่อต้านฟรีเรดิคอลและป้องกันโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งที่เกิดจากเชื้อไวรัส เช่น มะเร็งปากมดลูกที่เกิดจากเชื้อ เอช พี วี ซึ่งวิตามินซีจะช่วยบำรุงเซลล์ และทำหน้าที่คล้ายเกราะป้องกัน เพิ่มภูมิคุ้มกันและลดความเสี่ยง ที่เชื้อนั้นๆจะเข้าไปฝังตัวในร่างกาย หรือพัฒนาเป็นเซลล์มะเร็ง อีกทั้งยังทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ถั่วลันเตา สองร้อย กรัม ให้โปรตีน แปดสิบเก้า กรัม ใยอาหาร เจ็ดจุดหก ถึง แปดจุดสอง กรัม พลังงาน เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย แคลอรี่ และมีวิตามินซีร้อยละยี่สิบแปด ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน พันธุ์ส่งเสริมทั้งสามพันธุ์มีคุณสมบัติดังนี้ พันธุ์ฟาง เจ็ด เป็นพันธุ์ฝักใหญ่ ออกดอกสีม่วง มีคุณภาพที่ดีคือ หนึ่ง เจริญเติบโตเร็ว ออกดอกเมื่ออายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วัน สอง ฝักหนา หวานกรอบ และไม่มีใย สาม ขนาดฝักโดยเฉลี่ยยาวประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตร สี่ ฝักดก ผลผลิตสูง ห้า ต้านทานโรคราสนิม พันธุ์ เอ็ม เจ สิบสอง เป็นพันธุ์ฝักเล็ก ดอกขาว มีคุณสมบัติที่ดี คือ หนึ่ง ให้ผลผลิตเร็ว ออกดอกเมื่ออายุ สามสิบถึงสี่สิบ วัน สอง ต้นสูงประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร สาม มีกิ่งแขนงมากประมาณต้นละ เก้า กิ่ง สี่ ฝักสีเขียวจาง หวานกรอบ ไม่มีเส้นใย ห้า ฝักมีขนาดโดยเฉลี่ยยาว ห้าจุดเจ็ด เซนติเมตร กว้าง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร แต่ละฝักมีเมล็ด สองถึงสาม เมล็ด หก ออกฝักคู่หรือฝักซ้อนละสองฝัก มีฝักดกต้นหนึ่งและฝักโดยเฉลี่ยประมาณ เก้าสิบแปด ฝัก เจ็ด ทนทานต่อโรคราสนิม โรคราแป้ง โรคราโคนเน่าเหลือง แปด ปลูกได้ทั่วประเทศ พันธุ์ เอ็ม เจ ห้าสิบห้า ฝักเล็ก ดอกขาว มีคุณสมบัติที่ดีคือ หนึ่ง ให้ผลผลิตเร็ว ออกดอกหลังจากปลูกประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตร สอง ต้นสูงเฉลี่ย หนึ่งจุดเก้า เมตร มีแขนงโดยเฉลี่ยต้นละ เจ็ด กิ่ง สาม ฝักมีสีเขียว หวานกรอบ ไม่มีเส้นใย สี่ ขนาดฝักโดยเฉลี่ยยาว เจ็ด เซนติเมตร กว้าง หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร แต่ละฝักมีเมล็ด สี่ถึงเจ็ด เมล็ด เมล็ดมีขนาดใหญ่ ห้า ออกฝักเดี่ยว คือ หนึ่ง ช่อมี หนึ่ง ฝัก แต่ละฝักดกต้นละประมาณ หกสิบหก ฝัก หก ทนทานต่อโรคราสนิม ราแป้ง และโคนเน่าเหลือง เจ็ด ปลูกได้ทั่วประเทศ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ถ้าเมล็ดงอกดี ใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ ห้าถึงหก ลิตร ฤดูปลูก ถั่วลันเตาเป็นพืชที่ชอบอากาศเย็น จึงนิยมปลูกกันในช่วงปลายฤดูฝน หรือต้นฤดูหนาว สำหรับบางท้องที่ซึ่งมีอากาศเย็นตลอดปี ควรปลูกนอกฤดู เพราะขายง่ายและได้ราคาดีกว่าปลูกในฤดู การเตรียมดิน ขุดดินทำเป็นแปลงขนาดกว้างประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร เว้นทางเดินกว้าง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เมตร ย่อยดินให้ละเอียด และหาปุ๋ยมูลสัตว์หรือปุ๋ยหมักใส่ผสมลงในแปลงด้วย ประมาณ สองถึงห้า กิโลกรัมต่อเนื้อที่ ห้า ตารางเมตร ขุดหลุมปลูกตื้นๆบนแปลงแปลงละสองแถว แต่ละหลุมห่างกันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ก่อนปลูกควรแช่เมล็ดพันธุ์ไว้หนึ่งคืน แล้วนำไปหยอดในหลุมหลุมละสองเมล็ด กลบดินและรดน้ำตาม คอยหายาฆ่าแมลงคลุกเมล็ด หรือยาฉีดพ่นบางๆบนแปลงหลังปลูก เพื่อกันแมลงกัดกินเมล็ดด้วย แต่ถ้าจะให้ดีก่อนการปลูกพืชทุกครั้ง ควรทำให้ดินมีความพร้อมในการเพาะปลูก เพื่อปูทางให้ได้ผลผลิตที่ดีตั้งแต่เริ่มต้น ฉะนั้นเกษตรกรจึงควรปรับหน้าดินให้มีความเหมาะสม ด้วยปุ๋ยหรือสารอาหารต่างๆ ที่มีความสำคัญในการเจริญเติบโตและพืชผลของท่านให้เจริญงอกงาม เป็นที่ต้องการของท้องตลาด ตัวช่วยที่จะทำให้ได้อย่างที่กล่าวมานี้คือ เขียวขจีนาโนตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อปใหม่ล่าสุด ที่ยังไม่เคยมีนาโนชนิดไหนให้ประสิทธิภาพเท่านี้มาก่อน ด้วยสารสกัดที่จำเป็นต่อพืช ที่เพิ่มเติมเข้าไปถึง สิบห้า ชนิด ที่จะช่วยบำรุงพืชของเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจริงๆ ทำให้ดินที่เตรียมไว้สำหรับการเพาะปลูกพืชของเรานั้น มีความเหมาะสมและได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ ที่จะทำให้พืชของคุณเจริญเติบโตอย่างไม่น่าเชื่อแล้วล่ะค่ะ การทำค้าง เมื่อถั่วลันเตาเริ่มมีมือเกาะหรือมีอายุประมาณ สิบห้า วัน ให้ทำค้างให้ถั่วลันเตาเกาะด้วย โดยใช้ไม้ไผ่สานห่างๆ ทำเป็นแผงสูงประมาณ หนึ่ง เมตร การตั้งแผงให้ตั้งไว้ระหว่างแถวถั่วลันเตา แล้วใช้ไม้ลวกปักยึดแผงไว้เป็นระยะๆเพื่อกันลม การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่จะใช้กับถั่วลันเตาตวงเป็นปุ๋ยรวมที่มีธาตุ เอ็น พี เค อยู่ครบถ้วน เช่น ปุ๋ยสูตร เก้า ยี่สิบสี่ สิบแปด หรือสูตรใกล้เคียง ใส่ไร่ละประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม โดยแบ่งใส่ปุ๋ยออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่หนึ่ง ใส่หลังจากหยอดเมล็ด หนึ่งถึงสอง วัน ส่วนที่สอง ใส่เมื่อต้นสูงประมาณ สิบ เซนติเมตร ส่วนที่สาม ใส่หลังจากใส่ครั้งที่สองแล้ว ยี่สิบ วัน ส่วนที่สี่ ใส่หลังจากใส่ครั้งที่สามแล้ว ยี่สิบ วัน ก่อนใส่ปุ๋ย ควรถอนหญ้าออกให้หมด แล้วโรยปุ๋ยเป็นแนวตามแถวห่างจากต้นประมาณ เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตร เมื่อใส่ปุ๋ยแล้วต้องพรวนดินกลบปุ๋ย และรดน้ำด้วยทุกครั้ง การใส่ปุ๋ยนั้นถือเป็นอีกขั้นหนึ่งที่มีความสำคัญที่สุด เปรียบเสมือนคนเราที่ทานยาบำรุงแล้ว ร่างกายแข็งแรง มีพละกำลังในการทำงานได้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องของการเลือกปุ๋ยหรืออาหารให้พืชก็สำคัญ ถ้าเราเจอตัวเลือกที่ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดี งอกงาม ออกดอกออกผล เป็นที่น่าพอใจของเรา ก็จะทำให้เรามีรายได้จากผลผลิตของเราเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญไม่ต้องสิ้นเปลืองไปกับการลองผิดลองถูก เสียเวลาแถมเปลืองเงินอีกด้วย หากเกษตรกรกำลังมองหาตัวช่วยดีๆ อย่างที่เรากล่าวมานี้ เราขอแนะนำเขียวขจีนาโนตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อปที่แตกต่าง เพิ่มสารสกัดสำคัญถึง สิบห้า ชนิด ที่จะเห็นได้ชัดเลยคือ พืชของคุณจะดูดซึมอาหาร และนำไปใช้ได้มากขึ้นหลายเท่าตัว ลดปัญหาเรื่องพืชไม่กินปุ๋ย หรือไม่รับสารอาหารทางใบ ชัดเจนเลยว่าดูดซึมอาหารและนำไปใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังลดค่าปุ๋ยและสารเคมีได้มากขึ้นหลายเท่าตัว ของดีแบบนี้ต้องลองกับเขียวขจีนาโนตัวท็อปค่ะ การรดน้ำ ถั่วลันเตาไม่ชอบดินที่มีน้ำขัง ต้องมีทางระบายน้ำ การรดน้ำถั่วลันเตานั้น ให้รดแต่พอสมควร อย่ารดมากเกินไป ต้องคอยตรวจดูแลแปลงถั่วลันเตาอยู่เสมอ อย่าให้มีการรดน้ำหรือมีน้ำขังแฉะได้ การเก็บฝักสด ควรเก็บในขณะที่ฝักมีสีเขียวสดและยังแน่นกรอบอยู่ และเมื่อมีขนาดโตเต็มที่ด้วย การเก็บถั่วถ้าปล่อยทิ้งไว้นานเกินไป ฝักจะพอง และน้ำหนักเริ่มลดลง ทำให้ขายยากและได้ราคาต่ำ ถ้าปลูกถั่วลันเตาหนึ่งไร่ จะเก็บฝักสดได้ประมาณ ห้าร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัม การเก็บเมล็ดพันธุ์ การปลูกถั่วลันเตาเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ เพื่อให้ได้พันธุ์ที่ดีไว้ปลูกนั้น ค่อนข้างยุ่งยากมาก คือเมล็ดที่จะใช้ปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ จะต้องเป็นพันธุ์ที่ดีจริงๆ หรือต้นที่ปลูกจะต้องมีลักษณะดีเกือบทุกต้น จึงจะได้ผลผลิตสูง ดังนั้นจึงควรใช้เมล็ดพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรได้ปรับปรุงพันธุ์ขึ้นเท่านั้น แล้วต้องคอยตรวจดูต้นทุกต้นว่า มีต้นใดที่มีลักษณะไม่ดีปะปนอยู่บ้างหรือไม่ หากพบก็ต้องถอนทิ้ง ก่อนที่ต้นนั้นๆจะออกดอก นอกจากนี้ยังมีวิธีอื่นๆอีกหลายอย่างที่จะต้องทำ เพื่อจะให้ได้พันธุ์ดีสำหรับเกษตรกรที่อยู่ในแปลง ซึ่งไม่อาจจะหาพันธุ์ดีได้สะดวก ขอแนะนำให้เก็บพันธุ์ไว้ใช้เอง โดยถือปฏิบัติดังนี้ คือ หนึ่ง ตรวจดูแปลงถั่วโดยละเอียดถี่ถ้วน เห็นว่าต้นใดมีลักษณะดี คือ ให้ฝักใหญ่และดก รสดี แข็งแรงและไม่ค่อยเป็นโรค ไม่มีแมลงรบกวน ให้ทำเครื่องหมายกำกับต้นนั้นไว้ให้เด่นชัด แล้วปล่อยให้ฝักแก่จนเหลืองและเหี่ยว และเก็บเมล็ดไว้ใช้ทำพันธุ์ในฤดูต่อไป สอง ตัดฝักออกมารวมกัน แล้วคัดฝักที่มีขนาดใหญ่ที่ไม่เป็นโรค แยกออกไปตากแดดให้แห้งสนิท และกระเทาะเอาเมล็ดออก เพื่อเก็บไว้ทำพันธุ์ สาม นำเมล็ดที่กระเทาะจากฝักใหญ่เอามาตัดเมล็ดลีบ เมล็ดที่มีรอยแมลงกัด เมล็ดที่มีราออกเสียก่อน นำเมล็ดดีไปผึ่งแดดให้แห้งสนิท แล้วเก็บใส่ภาชนะ ตั้งไว้ในที่มีอากาศแห้งและเย็นที่สุดในบ้าน เพื่อเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไป โรคที่สำคัญของถั่วลันเตา หนึ่ง โรคราแป้ง เชื้อราชนิดนี้จะเข้าทำลายต้น ใบ ดอก และฝัก มองเห็นเป็นผงสีขาวคล้ายแป้งเกาะอยู่ตามส่วนต่างๆ ถ้าโรคระบาดมักจะเห็นเป็นผงสีขาวปกคลุมหมดทั้งต้น และถ้าเขย่าต้น ผงสีขาวนี้จะปลิวออกไปได้ และถ้าใช้มือลูบตามต้น ผงสีขาวจะหลุดตามมือออกมา การป้องกันโรคนี้ได้โดยตรวจดูแปลงอยู่เสมอ ถ้าพบว่าเริ่มมียากำจัดโรคราแป้งที่จะได้ผลดีดังนี้ ใช้เป็นโนมิลหรือเบนเลตฉีดพ่นทุก สิบ วัน กำมะถันผงชนิดละลายน้ำ ใช้กำมะถันผง สาม ช้อนสังกะสี ละลายในน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุก ห้า วัน สอง โรคยอดใบและฝักเน่า ยอดใบและฝักเน่าเป็นสีน้ำตาล บนใบมีเส้นใยสั้นๆ และมีตุ่มสีดำเล็กๆ ขึ้นปกคลุมอยู่ มองเห็นชัดเจนด้วยตาเปล่า อาการเน่าและลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ส่วนที่จะเน่าจะแห้งติดกับต้นเป็นส่วนมาก ไม่ร่วงหล่นหายไป การป้องกันโดยใช้ยาดังนี้ คือ มาเน็บ ไซเน็บ ไดโพลาแทน แมนเชดดี คอปปิไซด์ โลนาโค ฉีดให้สม่ำเสมอทั่วถึงกัน สามถึงห้า วันต่อครั้ง แต่ควรลดความเข้มข้นของยาลง โดยใช้อัตราต่ำที่สุดที่บอกไว้ในฉลาก สาม โรคต้นเหลืองตาย ใบล่างๆจะเหลืองและแห้งลุกลามขึ้นมาข้างบนอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีอาการอย่างอื่น เป็นผลทำให้ต้นแห้งตาย พบมากในระยะเริ่มปลูก ถ้าถอนต้นขึ้นมาจะพบรอยแผลเจาะราก มักผุเปื่อยมาถึงโคนต้น สาเหตุเนื่องจากมีน้ำขังแฉะมากเกินไป และเกิดจากเชื้อรา ยาที่ใช้ป้องกันกำจัดคือ มาลาไทออน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อี ซี มาลาไทออน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อี ซี ซูมิไทออน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี ฉีดพ่นยากำจัดแมลงอย่าให้มีน้ำขังแฉะในแปลง สี่ โรคราสนิม ในระยะแรกจะเห็นเป็นจุดสีขาวนวลใต้ใบ ต่อมาจุดนี้จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดง โรคจะเริ่มเป็นที่ใบล่างก่อน แล้วลุกลามขึ้นไปข้างบน ป้องกันโดยใช้ไดเทน เอ็ม สี่สิบห้า ฉีดพ่นทุกสัปดาห์ แมลง มีหนอนเจาะฝัก ป้องกันได้โดยเมื่อสังเกตเห็นผีเสื้อมาวางไข่ที่ใบ หรือเมื่อถั่วลันเตาเริ่มออกดอก ก็เริ่มฉีดด้วยยาพวกสารประกอบ ประเภทฟอสฟอรัส เช่น พามารอน มาลาไทออน หรือพาราไทออน ทุกสิบวัน จนกว่าหนอนจะหมด เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าชาวเกษตรกรจะได้รับความรู้กันไปแบบเต็มอิ่มเลยนะคะ และเกษตรกรที่ปลูกถั่วลันเตาหรือพืชชนิดอื่นอยู่นั้น ถ้าคุณอยากได้ผลผลิตที่รสชาติดี เจริญงอกงาม เก็บขายได้เงินเข้ากระเป๋าทั้งปี ก็คงไม่พ้นเรื่องของการหาความรู้ เคล็ดวิธีให้พืชของคุณเองอยู่ตลอดเวลา แต่จะง่ายกว่าไหม ถ้าหากเรามีตัวช่วยดีๆ อย่างผลิตภัณฑ์เขียวขจีนาโนตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อปที่บอกได้เต็มปากเลยว่าแตกต่างจากนาโนที่มีอยู่ในท้องตลาดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารอาหารสำคัญ ที่เพิ่มเติมเข้าไปถึง สิบห้า ชนิด เรื่องการดูดซึมของพืช ที่ใครๆได้ทดลองใช้ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ดูดซึมจริง จึงทำให้พืชได้รับสารอาหารไปใช้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ แม้แต่ใช้กับพืชที่มีแว็กเคลือบที่ใบ เขียวขจีนาโนตัวท็อป ก็แสดงศักยภาพได้อย่างเหลือเชื่อ รู้แบบนี้แล้วจะเชื่อคนอื่นอีกทำไม ลองด้วยตัวคุณเองดีกว่า แล้วจะรู้ว่าใช้แล้วเห็นผลดี ใช้แล้วเห็นผลจริง แถมลดต้นทุน เพราะราคาถูกแต่คุณภาพเกินราคาอีกด้วย เป็นเพราะเราเข้าใจเกษตรกรมากกว่าใคร จึงอยากให้ทุกท่านได้ใช้แต่ของดีถามว่าเขียวขจีนาโนตัวท็อปดีกว่านาโนแคปซูลตัวอื่น ประสิทธิภาพสูงกว่าตัวอื่นอย่างไร คุณผู้ชมเองก็สามารถทำการทดลองได้ง่ายๆ ด้วยตัวของคุณผู้ชมเอง เริ่มจากนำใบไม้ของพืชชนิดใดก็ได้ที่คุณผู้ชมเพาะปลูกอยู่มาสองใบ จากนั้นหยดน้ำลงไปใบละ หนึ่งถึงสอง หยดให้มีน้ำเกาะอยู่ โดยใบหนึ่งนำแคปซูลชนิดอื่นใส่ลงไปเล็กน้อย อีกใบหนึ่งใส่เขียวขจีนาโนตัวท็อปลงไปในปริมาณเท่าๆกัน โอ้โห เห็นไหมคะว่าเขียวขจีนาโนตัวท็อปสามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ต่างจากแคปซูลนาโนตัวอื่น ฉะนั้นเมื่อคุณผู้ชมนำไปฉีดพ่นที่พืชของคุณ การดูดซึมที่รวดเร็วและดีกว่า ทำให้พืชได้รับสารอาหารอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แม้แต่กระจกที่เป็นวัสดุมันวาว ก็ยังเห็นได้ชัดเจนเลยว่า การแตกตัวของเขียวขจีนาโนตัวท็อปสามารถทำได้ดีกว่าแคปซูลนาโนทั่วไป ส่วนนาโนตัวอื่นมีการดูดซึมช้า กว่าพืชจะได้รับสารอาหารก็ต้องสูญเสียไปกับอากาศ สายลม และแสงแดด ทำให้พืชได้รับสารอาหารไม่เต็มที่ นี่แหละคือประสิทธิภาพที่แตกต่างและเหนือกว่า ของเขียวขจีนาโนตัวท็อป
อืม
ผมใช้ยาอิกาจีนาโนเนี่ย
อา
มันแตกกอดี
อา
ดินนุ่มดี
อา
ครับอุดมสมบูรณ์คือว่าต้นอวบ
อา อา
ใบตั้ง
อา
ที่ผมใช้มานะ
อืม
เกือบทุกยา
อืม
กะจีนาโนเนี่ยได้ผลผลิตดีครับ
ดีที่สุด
ดีที่สุดครับ
โอ้โฮ คุณผู้ชมฮะ ดีที่สุดจริง ๆ หรือเปล่า
จริงๆครับ
ครั้งแรกที่ฉีด อะไรมันเปลี่ยนแปลงอันดับแรกฮะ
มันจะเขียวขึ้น
เห็นเลยว่าเขียวขึ้น
ใบตั้งมองเห็นเลย
ฉีดวันนี้ปุ๊บ พรุ่งนี้มาดูปุ๊บ เขียวเลย
เขียวสามวันเนี่ยมองเห็นเลยว่าเออมันดีขึ้นมันสอดยอดขึ้นใบตั้งขึ้น
อา เอออา
คือว่าดินมันนุ่มไง
ก่อนที่จะมารู้จักเขียวขจีนาโน ดินมันเป็นยังไงบ้าง
มันแข็ง
แข็งคือเหยียบไปถ้าเราถอดรองเท้าเหยียบคือเจ็บเท้าแน่นอน
เออเหยียบมัน ใช่ใช่
และถ้าพอฉีดไปปุ๊บ รู้สึกไงบ้าง
ก็มองดูมันดินนุ่มๆดี
เฮ้ย มันฟูขึ้น
ฟูขึ้นอ่ะผมให้พี่น้องชาวเกษตรด้วยกันให้ใช้เขียวขจีนาโนครับดีครับ
ครับ อืม อืม
ผมใช้มาแล้วทุกอย่างเขียวขจีนาโน
อืม อืม
ยอดเยี่ยมกับเพื่อนครับ
โปรโมชั่น เขียวขจีนาโนตัวท็อป ชุดเล็ก หนึ่ง กระปุก บรรจุ ยี่สิบ แคปซูล จากราคาปกติ สี่พัน บาท ลดให้คุณเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พิเศษ แถมเขียวขจีนาโนชนิดน้ำ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้คุณไปใช้กันฟรีๆ อีก หนึ่ง แกลลอน เขียวขจีนาโนตัวท็อปชุดใหญ่ บรรจุ ห้าสิบ แคปซูล แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล จากราคาปกติ เก้าพัน บาท เราลดให้คุณเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น พิเศษ แถมฟรี สูตรน้ำสุดคุ้ม สอง แกลลอน สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง